รายงานผลการดำเนินงาน ตามโครงการที่ได้รับเงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 290 หมู่ที่ 13 ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ระดับชั้นที่เปิดสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,885 คน โครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโค้ดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิท ประจำปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ ข้อมูลการได้รับจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานโครงการมีรายละเอียดดังนี้ งบประมาณของโครงการที่ได้รับเงินอุดหนุน 959,150 บาท งบประมาณที่โรงเรียนตั้งสมทบ 9,700 บาท งบประมาณที่ได้ใช้ไปในการดำเนินงานโครงการ 958,500 บาท งบประมาณคงเหลือ 10,350 บาท โดยวิธีการในการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนี้ ใช้วิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ e-bidding โดยมีรายชื่อผู้ยื่นข้อเสนอ 3 บริษัท ได้แก่ บริษัทการศึกษาก้าวไกลจำกัด บริษัทสื่อการเรียนปัญญาเลิศจำกัด และบริษัทสมาร์ทบริกจำกัด ซึ่งผู้ชนะการประกวดราคาได้แก่ บริษัทสมาร์ทบริกจำกัด สำหรับกลุ่มเป้าหมายในโครงการครั้งนี้ ได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/2 จำนวน 80 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/7 จำนวน 273 คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในชุมนุม Creative Engineering จำนวน 29 คน รวมทั้งสิ้น 382 คน การดำเนินงานโครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโค้ดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิท ประจำปีงบประมาณ 2566 ของโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ได้ดำเนินกิจกรรมในโครงการดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมครูผู้สอนเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาทักษะ โดยในวันที่ 20 มกราคม 2567 ครูผู้สอนเข้าร่วมการอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ ผ่านการสร้างโครงงาน ซึ่งจัดโดยคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ณ ห้องประชุมโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ วังชมพูวิทยาคม กิจกรรมส่งเสริมนักเรียนเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาทักษะ โดยในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ครูผู้สอนนำนักเรียนเข้าร่วมการอบรม โครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโค้ดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิท ซึ่งจัดโดยบริษัทสมาร์ทบริกจำกัด ณ โรงเรียนโคกปรงวิทยาคม กิจกรรมชุมนุม Creative Engineering การพัฒนาทักษะโค้ดดิ้งและหุ่นยนต์ผ่านกิจกรรมชุมนุม Creative Engineering ซึ่งจะจัดขึ้นในคาบเรียนสุดท้ายทุกวันพฤหัสบดี กิจกรรมบูรณาการรายวิชาพื้นฐาน ครูผู้สอนได้นำอุปกรณ์ในห้องปฏิบัติการ Creative Classroom มาใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาพื้นฐาน กิจกรรมการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ โดยการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในเวทีต่างๆ อาทิเช่น การแข่งขัน Green Math Contest เพชรบูรณ์ 2024 การแข่งขัน Green Math Contest Thailand 2024 จากการดำเนินงานโครงการทำให้โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์มีศูนย์การเรียนรู้ส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโคดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิท มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครูและนักเรียนได้รับการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น ครูผู้สอนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ระดับภูมิภาค โดยคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร นักเรียนได้รับรางวัล The Third Place และ Honorable ในการแข่งขันออกแบบนวัตกรรมเทคโนโลยีพื้นฐานวิศวกรรม ออกแบบเครื่องยิงลูกปิงปองอัตโนมัติ Green Mesh Contest เพชรบูรณ์ 2024 นักเรียนได้รับรางวัล Honorable การแข่งขันการเรียนรู้แบบปัญหาเป็นฐาน ผ่านกิจกรรมการสร้างโครงงานด้านวิศวกรรมและพลังงานสะอาดชิงแชมป์ประเทศไทย Green Mesh Contest Thailand 2024 นักเรียนกลุ่มเป้าหมายในโครงการ ได้รับการคัดเลือกให้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ในคณะและสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่น คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมขนส่งทางราง สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าเครื่องกลการผลิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นต้น โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อสื่อการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะความคิดทางด้านการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ รวมไปถึงการคิดแก้ปัญหา ทำให้นักเรียนสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมสิ่งใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต